อ่าน้องๆฟังก่อนนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ EXO ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
자, 우리 인사 소개부터 부탁드릴게요.
인사드리겠습니다. 하나 둘 셋. สวัสดีครับ Yeah,
Yeah, we are EXO.
EXO. ส่งเสียงดังแล้ว
ให้เขาได้นั่งก่อนนะครับตัวอย่างครับ
ครับ
네, 앉으세 요.
ให้เขาได้นั่งก่อน
우리 앉으실게요.
ครับนี่
ตอนนี้เราได้มีโอกาสทักทายกันทั้งวงไปแล้ว ทีนี้อยากจะให้ทุกๆคนครับ ผมเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะฮะและคนทั้งโลกรู้จักพวกเขาอยู่แล้ว
ฮะ
แต่อยากจะให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าแต่ละท่านชื่ออะไรกันบ้าง
ทีละคนเลยฮะ
여기서 정말 오래 기다리신 팬분들에게 한 분씩 소개 부탁드릴게요.
นี่เข้าเขา
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อพงษ์ครับ สวัสดีครับผมชื่อเอ็กโซเดโซครับสวัสดีครับผมเลครับสวัสดีครับผมชื่อดิโอครับโอเคสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับเอ่อผมเป็นน้องเล็กที่ไอเจนสวัสดีครับผมชื่อครับคิดถึงมากเลยครับสวัสดีครับผมชื่อไทยครับสวัสดีครับผมเซนครับสวัสดีครับผมชาลีครับ
เย้
สวัสดีครับแม่น่ารักมากๆเลยหายคิดถึงยังหายคิดถึงยังอยากจะบอกว่า เอ็กโซ แอล รักหนุ่มๆ เอ็กโซ ทุกคนมากจริงๆมารอกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฮะ
여기 계신 팬분들이 너무 보고 싶었대요. 보고 있어도 보고 싶대요. 어저께 저녁부터 기다리신 팬분들도 너무 많다고 그만큼 많이 사랑한다고 전해달래요.
ครับ
因为在都想念你们，所以我们呢都在收到边等着你们。
นี่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีหลายคำถามมากกว่านี้
ฮะ ใช่นะครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกกับหนุ่มๆ เอ็กโซ กันเลยนะครับ
ได้เลยครับ
เดินทางมาไกลเหนื่อยด้วยวันนี้แต่งตัวหล่อทุกคน
ถูกต้องเลยครับ อยากถามหน่อยครับว่ารู้สึกไงบ้างนะครับที่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของ EXO ในประเทศไทยครับ
ใช่แล้ว
태국에서는 처음이잖아요. 이렇게 공식적으로 콘서트를 가지고 와서 팬분들을 만나는 게 기분이 어떠신지 궁금하시대요.
这一次呢，就是到泰国这一次做演唱会，你们有什么感觉吗？
어,
นี่
네,
예. 어, 일단 이 자리를 제가 기억하거든요.
ก่อนอื่นนะคะผมจะบอกว่าผมจำที่นี่ได้
여기서 저희가 어, 무대를 했었는데
จำได้ว่าเคยมีเวทีแถวๆนี้
또 엠씨분들도 사실 기억하고 있습니다.
แล้วก็จำได้พี่ทั้งสองท่านก็จำได้นะคะพิธีกรน่ารักคุ้นเคย
ว้าว
또 팬, 무엇보다도 우리 태국 팬 여러분들 기억하고 있습니다.
แล้วก็จำหน้าทุกคนได้นะคะ เอ็ก โซ แอล Thailand จะบอกให้นะคะ
เน่เน่เน่
어, 이런 태국 팬 여러분들과 함께 단독 콘서트를 한다니까 정말 행복하고요.
รู้สึกมีความสุขมากนะคะที่ได้มีคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะคะ
어, 저는 벌써부터 기대가 되는데요.
เอ๊ะ
저는 벌써부터 기대가 되는데요.
ผมรอคอยวันนี้มานานมากเลยค่ะทุกคน
여러분들도 기대되시나요?
ทุกคนรอคอยไหมคะ
น่ารักมากน่ารักมากนะครับถือว่าเป็นการอ้อนคำถามแรกกันเลยทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับแน่นอนว่านี่คือการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกหนุ่มๆ เอ็กโซ รู้สึกไงบ้างครับอยากรู้ความรู้สึกกันหน่อย
콘서트를 가지고 투어를 하는 것 자체도 처음이시 잖아요.
ครับ
소감 한 말씀 부탁드릴게요.
这一次呢，也是你们第一次巡回演出，心里有什么感觉呢？
어, 일단 저희가 콘서트를 처음 하는데 이렇게 전, 아시아 전 세계적으로 이렇게 투어를 하게 돼서 기분이 정말 좋고요.
มีความสุขมากเลยนะคะที่ได้มีคอนเสิร์ตแล้วก็ที่ได้เลือกประเทศไทยด้วยนะคะ
어, 일단은 이렇게 태국에 와서 콘서트를 하게 되었는데 이렇게 많은 엑소엘 팬 여러분들이 있기에 저희가 이렇게 콘서트를 하게 되지 않았나 싶어요.
เขาอยากบอก เอ็ก โซ แอล Thailand ทุกคนว่าเพราะมีทุกคนพวกผมถึงได้มีคอนเสิร์ตในประเทศไทยจริงๆเลยค่ะ
โอ้โห
이렇게 태국에서 콘서트를 하게 돼서 정말 기쁘고 이렇게 기분이 좋은 만큼 멋진 무대 보여드리도록 하겠습니다.
ตอนนี้ผมมีความสุขมากนะคะเพื่อเพราะว่าเขาได้เจอแฟนคลับทุกคนแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ผมจะเต็มที่เพื่อจะตอบแทนความรักให้กับทุกๆคนที่
ครับ
นี
ไทย
่
นะฮะ
เอาอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้เจยองครับ อยากให้เจยองได้บอกหนุ่มๆซะหน่อยว่าแฟนๆวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแค่โซนด้านหน้าอย่างเดียว
ครับ
แต่เรามีในสยามพารากอนด้วย
ใช่
เรามีในสยามเซ็นเตอร์ด้วย และเรามีบริเวณถนนด้านล่างยาวไปถึงตรงนู้นด้วยครับ
ใช่ครับ
지금 여기 앞에 계신 팬분들만 보이지만 저기 안에도 있고요.
ข้างบนด้วย
이 주 차장에도 있고 건너편에 도 있고 주차장에도 있거든 요.
ข้างบนด้วยฮะ อ่า
인사 한 번씩만 부탁드려요 하시네요.
นี่
วันนี้ทุกคนเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าประเทศไทยรถติดนะฮะเพราะน้องๆเนี่ยอยากจะมาเจอ EXO เลยก็ว่าได้ครับ
지금 밖에는 차가 엄청 막힌대요. 다 우리 엑소의 팬분들 때문에 차가 엄청 막히고 있대요.
แต่ที่แน่นอนครับอย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อกี้แฟนๆนะฮะทั้ง เอ็ก โซ แอล เนี่ยก็รอวันนี้หนุ่มๆ EXO เองก็รอวันนี้ครับเพราะฉะนั้นอยากจะถามนิดนึงครับว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกคุณเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากแฟนๆบ้างครับ
이번 공연에 surprise를 준비를 하셨는지 태국 팬분들이 궁금하시대요. 특별한 무대.
어, 저희가 지금 하고 있는 콘서트 투어는 네, 어느 나라를 가든 다 레퍼토리가 전체적으로 똑같기 때문에 아쉽게도 이번 태국에서도 네, 특별한 레퍼토리는 못 보실 것 같아요. 네.
เขาบอกว่าประเทศทุกๆประเทศนะคะคอนเสิร์ตทั้งหมดนะคะจะเหมือนกันนะคะ
네, 하지만 저희 엑소는 네, 이곳 태국에서 첫 번째 콘서트를 하기 때문에 네, 멤버들은 이렇게 팬 여러분들과 함께 교감을 나누는 것에 더 중점을 두려고 합니다.
แต่เขาจะบอกว่าครั้งนี้พิเศษเพราะว่าทุกคนมาเพื่อที่จะใกล้ชิดกับแฟนคลับให้มากขึ้นนะคะ
네, 기대 많이 해주시고요.
อยากให้ทุกคนรอคอยนะคะ
เจอกันที่콘서트 캅!
อย่างนี้ผมขอผมขอนอกเรื่องหน่อยเขามาเมืองไทยทั้งหมดก็น่าจะสามครั้งแล้วนะครับที่มาหลักๆเลยคราวที่แล้วมาตอนที่จดร่วมทุนกัน
ครับ ครับผม
ครั้งที่สองมากับ เอส เอ็ม Town คราวนี้มาเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัว
ฮะ
อยากรู้ว่าแต่ละคนประทับใจอะไรเมืองไทยบ้าง
เออ
어쨌든 일단 태국은 지금 몇 번 오셨잖아요. 태국 하면 떠오르는 거, 태국이 인상 깊었던 거 있나요?
นี่
어, 저 있습니다.
ขอชันยองพูดก่อนนะคะ
어,
네, 말씀하세 요.
제 가 이제 태국은 여러, 여러 번 저희가 방문을 했었는데 그때마다 느끼는 게 태국은 정말 뜨거운 나라인 것 같습니다.
จะบอกว่าประเทศไทยทุกครั้งที่ผมมา ผมรู้สึกได้ถึงความรักของทุกคน บางทีอบอุ่นบางทีก็ร้อนแรงจริงๆค่ะ
어, 날씨도 날씨지만 어, 항상 저희가 태국을 방문했을 때 여러분들이 어, 너무나도 항상 뜨겁게 저희를 바, 어, 반겨주시기 때문에 어, 여러분들은 정말 뜨거우신 분들입니다.
ผมจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะแล้วทุกคนเนี่ยค่ะความรักอบอุ่นมาก ผมจะบอกว่าที่เนี่ยค่ะอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ
<laughs>
โอเคครับ บอกชาวงานได้เลยครับว่าประเทศไทยเราอบอุ่นตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับนะฮะ
삼백 육십오 일 따뜻하고 뜨거운 분들이래 요.
맞 아요, 맞습니다.
ถูกต้องค่ะ
네
นะฮะเหมือนความรักน้องๆที่จะมีให้เขาตลอดทั้งปีด้วย
อ่ะ
항상 기다리고 있대요. 삼백육십오 일 내내.
네
저희도 기다리고 있었습니다.
พวกผมก็รอคอยที่จะมาเจอทุกคนเหมือนกันค่ะ
อาจารย์จะจะคนต่อไปที่ประทับใจในเมืองไทยบ้าง
다른 분들 또 있나요? 태국 인상 깊었던 거. 태국 하면 생각난 거. 네, 레이 씨.
เน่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 
ผมอยากกินส้มตำซื้อส้มตำผัดดินดอง ชาบู and
ที่อีกนะคะ
อ่าเมื่อวานผมกินแกงเขียวหวานอร่อยมาก
โอ้โห พูดไม่ได้แค่เป็นคำคำพูดเป็นประโยคเลยนะครับ
เมื่อวาน
ผมกินแกงเขียวหวาน
ผมกินเหนียวโอเค
지금 레이 씨 가 어저께 그린 커리를 먹었는데 너무너무 맛있어요를 태국 말로 해주시네요.
แกงเขียวหวาน
แต่เจยงบอกเขานิดนึงสำเนียงเขาเป๊ะมาก แต่ว่าถ้าเกิดจะปรับคำว่าเมื่อวานเป็นเมื่อวานจะเป๊ะกว่านี้ครับ
레이 씨 너무 잘했어요. 너무 잘했는데 발음을 네, 조금만 เมื่อวาน이 아니라 เมื่อวาน으로만 바꿔주면 perfect 할 것 같아요.
เมื่อวานเมื่อวา
อ่า
น <laughs> เออเมื่อวานเมื่อวานนะฮะ
เอามีมีใครประทับใจในเมืองไทยไหมฮะขออีกสักคนได้ไหมฮะ
다 른 분들.